โอ้ยอยากกินอันนั้น
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้มาแต่เช้าเลย
สวัสดีครับ
อ่า อันน้องนั่นก็มาแต่เช้าเลย มื้อนี้สิพาเฮ็ดแนวแซ่บๆกินแต่เช้าแต่ดึก อื้อ แวะใส่คู่ไว้ล่ะเขียดสิปิ้งเขียดกินกับตำบักถั่วพี่น้อง อื้อ ภาพสลัวๆยังทันเสร็จเลนกล้องซ้ำ อืม นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆอืมโอ้ย อืม บ่มถุงปุ๋ย บ่มสารคาม อืม เข้ากันปานหยังเลยเนาะ อืม มับมามับเลย อืม อืม
บ่หัวดอก
กะกะเบิ่งแต่ข้าวเด้อค่ะเด้อบ่เบิ่งบ่ต้องเบิ่งบ่องดำดำโฟกัสที่ข้าว ร้อนๆควนถ้วยๆมาบัดนี้ปิ้งเขียดสุกแล้วอุ้ยนี่ร้อนๆอยู่แมงวันมันเกาะได้จั่งใดมันบ่ร้อนตีนมันบ่บัดทีนี้สิตำถั่วเด้อค่ะเด้อ ถั่วหน้านี้ก็หลายหลายเบิ่งทีละสิบบาทอุ้ยอันนี้ก็ทางอันนี้ก็ทางใต้ของยายอาจตาเพ็งสายหลอกเอามาฝากนำอันนี้อู้เขาก็เอามาฝากอีกบัดนี้ หลายช่วงนี้ผักบ้านเฮาผักตามฤดูกาล หลายแฮง มาลุย ลงมืออ้ายตำถั่ว ใส่บักกอกมาซ้อมเลยนี่ โอ้ยตาโดยบ่ได้ท่าเด้อสิไปหากินหาอยากอยู่ใดนี่ มาติล่ะมาติล่ะมาก่อน มาก่อน อ้าวเริ่มทำการตำถั่วแล้วค่ะพี่น้องโดยฝีมืออ้ายขี้ฝนสวด เอ่ออาหารพื้นบ้านรีบ เก็บ ปาดสีสันสมบักถั่ว ปาดนี่ขนาดเอาเครื่องกรองไว้ก่อนได้นี่ กระดัง แผนกย่างก็โอ้อ้วน ถ้วยถ้วยถ้วยอยู่ อื้อหือ ตำบักถั่วกินกับปิ้งเขียด เออบ่อยากพากเลย มาเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านใกล้เรือนเคียงสู่ผู้สู่คน เฮ้ตำบักถั่วบัดนี้ อืม อึบ ตะโดยหอดเครื่องทางยังน้อนี่น้อเอิ้นแล้วเอิ้นอีกเลย
มากินเลยกินเลย
เพราะว่า ทีมงานเฮาสิต้องออกไปหากินหาอยากอีกตอนนี้ก็สองโมงเช้ากว่าๆล่ะ
กระเดดฮ้อน
แล้วก็ปล่อยคลิปแล้วก็นี่แล้วก็แดดร้อนแม่นค่ะไปอันนี้ก็แดดร้อนพี่น้องเอ้ยทรมาน ก็ต้องหากินหาอยากหมูก็แพง ต้องหากินจังซี่แหละ
หมูจังร้อย
อืม
สองร้อยกว่า
เออสองร้อยกว่าซื้อร้อยหนึ่งท้อขี้ตะเป็ด มาแล้วตาโดยกำลังลุยลายลุยลายมาล่ะ
ต้องดูแลละ
มาพร้อมแล้วลุยเลย สวัสดีค่ะพี่น้อง
เรามีอะไร สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
มาเด้อกินข้าว
มาเด้อมาเด้อสวัสดีจ้าอีกข้าง้ค่ะ
โอ เห็นบ่นี่
โอ้ตาโดยไปคูบชงไดมาเขียด
นะ ทงไม่ตก
นะ
เฮ้อ
<laughs> มาลุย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 กินครบทีม มามาอุ
อืม้
ยปิ้งเขียดตำถั่วเบิ่งไปเบิ่งไกลๆอีกครั้งเอ๊ะ
คำใหญ่
ตำเขียดปิ้งถั่ว
ตำเขียดปิ้งถั่ว ตำถั่วปิ้งเขียด
อ๋อเหนียวกินน้ำเบิง
โอ้ยกินข้าวอยู่น้ำแสงแดดแม่พี่น้องบ่งได้กระแดดซองเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเอาเองเดี๋ยวสิไปเอาเอง เบิ่งนี่ อ่ะ ต้องกินได้ครึ่งทางอ่ะโอ้ สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อกินข้าวกับส้มบักถั่วปิ้งเขียดเป็นจังไดตาโตยสีดีๆบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ๆมันแสบตัวมันหอมกว่าว่า
ตะโดยมันปีนึงล่ะคนเดียว
นะ
นะ
อืม
จังไดจังคูบเก่งเอาเถอะเนาะ
อืม
คูบอยู่นั่นมันนี่เอ้า
อุ้ยหอยจะท้องทำไงอะ
ว่าหยัง
ปิ้งเขียด
โอ้ เราบ่ย่านดอก
ท้องเขาบ่ถึง
ปิ้งสุกแล้ว คนหาบ่ค่อยบริโภคปานใด คันมักกินป่นมักสับ
มักกบ
คันแกงก็กินน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะท้อง กินไหนพี่น้องมึงเนี่ย
กินอยู่เรากินอยู่เอาหันก็ยังกินมีคลิปเก่าอยู่กินอยู่เออ
นะ
ปิ้งสุกแล้ว
พี่น้องว่าอยากเห็นแต่ท้องกิน พนะว่า
หากพูดแต่กบตัว อืมก็คือหมู
แล้วพอเราตึกเจอหมูดิ ว้าวสุดยอดไปเลย
เฮ็ดอันใดวะ
เผ็ดอันไหน เข้ากันเนาะตะโดยเนาะมันหอม
มันยำบ่กันบ่
เนาะ หอมกระดูก
สุดยอด
ก็โดยว่าหอมกระดูก
หอมมันอันนี้กรอบๆดี
คือเป็ดอีกเหรอ
หอม
ชอบกินข้าว
บอกมาเลยอยากกินเป็ด เลี้ยงก็ได้ก็เลยว่า
มามามาเออ อาจสิเหลื่อมแน่เพราะว่าแดดส่องคันว่าอยู่ในเก้าอี้แห้งกระคากอยู่ในโต๊ะ
เอาขามันเหงือเขาสิแล้วก็คุย
เมือน
อืม
มุมโตแต่ท้อง
พี่น้องมาเด้อพี่น้อง
มุมโตมุมโต
อร่อย
เยี่ยมมาก
เออคุบยังคุบดิ
เนาะ
ยาคือกันแบบนี้เนาะ
เนี่ยอยู่
เดี๋ยวคิดเรื่องมัน มันขึ้น หลายหลาย
วิ หีบนี่มีแต่กบตัวนี้ตะท้อง
จะกบว่า
นะ
ผมนอนเนี่ยจะกบ
เนาะ
แบบข้าว
บ่เป็นหยังมันมีปิ่งตัวง่ายอยู่ ไอ้ตะถั่ว
มาพี่น้อง
บักตัวก็มี
ผักเป็น
แก่ก็มี
สูนแต่ตัว
เอานี่ปลาอะไรก็ไม่กินเถอะเสีย
เด้อ
ขนาดพ้นหล่อด่าเนาะบ้านเฮาเนาะตัวใหญ่ไว้สิ
นี่แหละพี่น้องยามมื้อเช้ากินข้าวจุ่มม่วมกันนังสิแซ่บๆครับ
อันโต้น้ำอันนี้
ฮะ
อันโต้ทางทาตุ้มใหญ่กว่านี้
ว่าบ้านเฮามันผลมาตัวเดียวดีตัดใหญ่ตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวก็เลือกเอาเดี๋ยวตัวใหญ่ๆ
ฮะ
ใหญ่หน่อยผสมลายอยู่
อืมมาแล้ว
มามา มาดูมามาที่ปลาเด้อไม่เอาข้าวเหนียว มาเอา
อืม
มา
มาแล้ว
เอาเอาเอาเด้อ
สายโหด
มาที่ครับเด้อ
ว่าเขาไปเอาเขาไปเอา
สุเบ้
ไปใส่มา
เขาไปเอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
มีอธิบายแม่ภาค
เอาเรื่องเขาเด้อ
บ่ได้ไป บ่ได้ไปเอาให้อนุบาล
เฮ้ย
เออเออ เอามาที่ครับเด้อเอาเขา
แม่หยัง
เอาข้าวเหนียวมาเนี่ย
เอาเออเอาข้าวเหนียว
แม่ใบก็
อืม
บ่ได้สีดเอาไว้บักซิม
เออมา
บ่ได้เอา
ทำไมต้องอย่างนี้ไม่โดดนั่ง
ไป
ทำกินข้าวก่อนดีกว่า
เอาแล้ว
ที่กำลังนี่ดิ
จะคอยถืออย่าง
นี่ดิ
อืม
นี่ก็คือหอไปให้ตู้
เดี๋ยวเนี่ย ขอบเพียเลย
หาไปหาไปหาตะโดย
ไม่นะไม่หาไม่หา
โอ้หาแต่
เนาะเดี๋ยว
ครับเลย
เอาเลยครับ
อืม เสือ
เอาเองพี่น้อง
มันนี่รีโมท เสีย
ใช่เขาเลยพี่น้องครับบอกว่า
คือเขาเรื่องพอเถิน
เอาหมดที่ไปห่อไป เอาไปถ้วยบ่ เธอนั่นถือเลย
ไปใช้หมาอะไรคือห่อเขา
ว่าจะห่อไปหันทานนี่
กินในเบิร์ดเดย์ตะท่อง
นะคะ
กินมาว่ามึงเอามา
เอาหัวใจ
โอ้ที่บ้าน
แต่ตัวนั่น ลองมือจับกับสมบักทัว
พอเธอยังอยากแสบด้วยแสบแสบด้วยมึง
มาเดินมาเดินสุขุสุขคนมาเดินเพื่อนเถิน กินหน่อย ปวด
ได้ครับแสบแสบด้วยพี่น้อง
เอาบ่จบ
ตำถั่วกลิ่นเขียเขาก็แห้งนี่หรือ กระโดดจนบ่ปากขนาดนั้นเจียวแบบนั้นเนี่ย แต่ว่าท่านมู ลืม นะ กินยาเลย
ห่อนหลังเนาะ
บ่
ตะท่องลบก้อนหมูเลย โอ้ย
ตากแดดอยู่ทงคือบ่หอน
ห่อนคือกัน
ผู้บริหารพ่อ
อืมอืมอืม
อยากมันอยากพูดตัวเขาเด้อ
บอกบอก
จม
แบบเพื่อครับ เราก็ไม่มีงาน
มีแต่คนเขียวมีแต่คนเขียวก็ดีเนาะ
อืม
ผมยังไม่สตอ
ดื้อก็ตาดู ไม่ต้องเปิดเลย
เปิดบ่
เปิดอยู่
เจ็บ แล้วก็ตัวให้กันหายให้กันที่เนาะ
เออที่ได้เบิ่งว่าหลัง
ก็ อืม
เบื่อเบิ่งเบื้องหลัง
ว่า stop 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 คลิปไปได้แท้ ขากันนุ่งงังนุ่งงังเดี๋ยวกว่าจะได้กินคลิปนี้ก็ขากันจนว่า กินเกียด
มียังเจก็เจอยู่
หยัง
เปล่า
แซ่บแฮง
หืม
เนาะ
เนาะ
ตากแห้งทอดก็แซ่บเด้อพี่น้องเกียด
แม่น
แต่ว่ามัน
มันที่จากพอดี
มันสิว่าให้กินรสสิอิ่มแล้ว
กะ บอกถึงว่า น้ามาบ่ได้พ่อขายดอกค่ะพี่น้องนี่บริโภคเอง
อืม
<laughs> เอาไว้แต่กินเองแล้วก็ ยายหมิวแหน่ ยายแหนนแหน่
ไอ้พี่น้อง
ยายโอ้แน่
ยายโอแหน่จั่งซี้นะครับ
อืม
แบ่งๆผู้เฒ่าเพิ่นกินนำนะ
ยายส่งแน่
แม่น
แค่มันจะเหลือด
อืม
เบื่อบ่ว่าคือจังเป็นอ่อหล่ออยู่ว่ะ
เออ
มันเปื่อยดีตัว
มันบ่เท
มันบอกเผ็ดไหม
นะ
อุ้ย
อะไรไหนเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบอกเผ็ด
อืม
เปรี้ยวคือว่า
โอ้
อืม
ก็จะ
มัน
มัน
บอกมันแบบนี้
มันมัน มันหวานตัว
เปื่อยบ่เละเนาะ
อ๋อ
อืมเปื่อยไปเลย มันหวานดีเนาะ
เปื่อยแกน
อืมหวานดีเนาะ
นี่เลยค่ะ <laughs> เนาะ
มันหวานดี
วางมันมันเปื่อยบ่ เปื่อยบ่เถี่ยวเว้ย
รีโมทใส่ได้แล้วจำนั่นจำ
ไอ้ว่าเขา
แซ่บๆพี่น้อง
เขาหมดเหรอ
อืม
มันคือมืดเลย
ฮ้อนแดด
มันก็เลยที่เขาแล้ว
อืมหิว
อันนั้นมากอันนั้นมากไปอาจจะแล้ว
อืมหิว
กินเอากินเอา อืม
อืม
เดี๋ยวอูเนาะ
เนาะ
อืมเลยเปิดไฟ
เขาไปก็คือบ่เอิ้นเรามาเนาะ
เนี่ยมีน
ต้องเสาแล้วไปหน้า
บ่ทันไปเด้อมึง
เนาะ
ไปอยู่บ่เราบ่มีแฮงหยัง เราเมื่อย
เมื่อนั้นเรายังลอยไป น้ำตาผูก
อืม
เลยสอนรถ
แต่พ่อมาให้ไปอะ
เลยสอนรถมา เนาะตะโดยเนาะ เนาะ
จ้า
เออนั่นแหม่ห่วย อะไรจัง
แซ่บข้าแซ่บอยู่
คือจะเจ็บจะจะดุเนี่ย
อืม
อย่าเบาช่วงแล้ว
กินเลยกินให้มันแซ่บตัว
ขัดขัดจังหวะความแซ่บ
แต่แม่ นั่นเสื้อแม่แตน จำ
อืม
สิเลย
ก็อยู่บอกว่ามันนึกว่ามันข่าว
บ่บ่ข้าวข้าวข้าวอยู่ข้าวเดียวหมด
เขาเยอะหมด มันอยู่มันเบิ่ง
เห็นบ่ขนาดพ่อวียังกินข้าวข้าวเดียวหมดนะ
มันต้องกินคำใหญ่ๆ
เอาเนื้อให้ดีกว่า
เนาะผู้ชาย
เราจะให้ตาทองไง
น่ะ
นะ โอ้ งามเนาะ ร้านเยอะเลย
ไหนเหลืองามสดใสกับบ่ดี
ไม่ทำอะไร
ฮะ
ไม่ทำอะไร
หนูไปบ่ได้เลยหนู อยากไปนั่ง มันหอนแดดแห้ง
ก็มาให้ว่าไงยี่สิบบาท
เออไม่ถึงเงินจังหน่อย มามานั่ง
ยี่สิบบาทก็ไม่
ยี่สิบบาทนั่นแหละจังหน่อยก่อน
ยี่สิบบาท
เอาไปเห็นหยัง
โอ้
กินหนม
อย่าเพื่อล้างของ อย่าเพื่อล้างของกินเขาเหมือนหมอ
สามสิบ
เออ เออลูกก็ เอวอาหนาเอวอยู่บ่ แม่เอวอยู่บ่
สามสิบ
มันบ่มีเงินพอสามสิบให้เบิ่งยี่สิบมีบ่นี่
ไหนไม่จะยี่สิบมันสิพ่อยี่เขา
เฮ้ย เขาอยู่พอไปเส้นเนาะ
สามสิบ
ทำนี่แหละค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะบอกกันใหม่คลิปหน้าหาเงินหาอยากเด้อค่ะเด้อ
ยังไม่ได้เปิดได้นี่
กูว่าจะปิดคลิป กูจีบแควอยู่ใช่ไหม
ก็เปิดวัน
เดี๋ยวสิพา
ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
คลิปหน้า
ให้ขากันก่อน
อืม